สบายดีเด้อสบายดีทุกคนมาเด้อมากินลาบกยองนะกันวันนี้ได้ลาบกยองมากินได้บัครัวม,มากับละกันมีผักสลัดมีบกเพ็ดมากิ้มกะปิ จำกับกะปีกินครับรับมาจอกมาได้มากินน้ำไปเด้ทุกคนเด้องนะก,กับจอเว็บเซฟมั้งเซ่ยหอยหวาน ย้ำกับปิดแล้วเห็นจะเจ้กากินหลายทุกอย่าง มุดจงม,มีหลายทางพักใจเนาะจนลาวบ้านเฮานะใส่ป่าใส่หัวหอยใสยย่ได้บ่มีบักแข้งใส่สมีบักแข้งเฮ้งทีเซ็บเนียำตุ๊บๆเนาะ เล็บเห็นลาบกระจองส่กหเห็ดคล้ายๆกับลาบเท่านะเค็ดอันเดียวกันกับลาบเท่าเลย แซ่บครับทุกคนมาสดน้ำกัอเด้่อ ท้งสวยประเภทใสทางใสประเภทปนทางมากประเภทอีกพเพชรค่ะหอรวานเิดน,น,น,น้อย บางคนทีจะกระหมักเพ็น้ำหวานกินทองดินเนาะกินหมกจง ย้ำคุยกับปีคือมาแทบแทบ ปวิดีโอนี้ก็สิขอตัวละทุกคนไปกันเด้อพบรกันใหมคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายสบายดี